นั่งลงก่อนนาคลงหลัง ถวายจตุปัจจัยก่อน นาคลงก่อนนาคลงก่อนเดี๋ยวเด็กลงอย่ามา ยัดกันเข้ามานะครับเอานาคทุกองค์ตั้งนะโมพร้อมกัน จับไอ้ที่โปรยทานนี้ด้วยเนี่ยจะอาพานเนี่ยยกขึ้นมานะ ยกขึ้นมาพานน่ะ เอาละ เอาพานน่ะยกขึ้นมาเลยเอาวางทำไมแล้วยกขึ้นมาที่ เอาตั้งนะโมพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทุตินัง วัตเมธานัง อาสวัคยาวหัง นิพพานัง เมโห ตุ เอายกจบแล้วก็เอาลุกขึ้นโปรยเลย เอาหน้าเด็ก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 อย่าแยกกัน อย่าดันเข้ามาอย่าดันเข้ามา เอานาค ตั้งหลักให้ดีๆด้วย นาคตั้งหลักให้ดีๆด้วย ระวังนาคระวังด้วย ไม่ต้อง ตั้งหลักไว้ตั้งหลักไว้เด็กอย่าดันนะ โอ้โห ถอยห่างถอยห่าง ถอยห่างเดี๋ยวนาคยืนไว้ก่อน นาคยืนไว้ก่อน